ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ผู้ชายที่เธอรักสุดหัวใจ แต่เธอกลับมารู้ว่าเขาแค่พนันกับเพื่อนเท่านั้น เอาละสิคะ เธอจะเอาคืนผู้ชายคนนี้ยังไง เราไปติดตามกันเลยค่ะ เกมรักเอาคืน บ้านทาวน์เฮาส์หลังที่อยู่เยื้องจากเธอไปเพียงหลังเดียวนั้นกำลังชุลมุนวุ่นวายกับการขนย้ายข้าวของเข้าบ้าน แม้ไม่ได้จับจ้องมองดู แต่เพราะห้องนอนของเธออยู่ด้านหน้า เธอนั่งทำงานอยู่ริมหน้าต่างจึงมองเห็นได้ไม่ยาก ลูกจันหลับอยู่หรือเปล่าลูก เสียงคุณอำพันธ์ดังมาจากข้างล่าง จันจิราขานรับว่าไม่ได้หลับ แล้วรีบวิ่งลงมาข้างล่าง ห้องครัวกับบันไดอยู่ใกล้กันนิดเดียว เธอจึงเยี่ยมหน้าเข้าไปในครัวและถามเสียงใส มีอะไรคะแม่ ไปซื้อผักคะน้ากับไข่ไก่ให้แม่หน่อยสิลูก ทำอะไรทานคะแม่ เที่ยงกว่าแล้วนี่นะ เธอหันกลับมามองนาฬิกาที่แขวนอยู่ในห้องอาหาร แม่จะทำผัดซีอิ๊วให้พวกหนุ่มๆเขาทานหน่อย เอ๊ะ ใครกันคะ ก็พวกที่เขากำลังย้ายของอยู่นั่นไง คุณอำพันธ์บุ้ยใบ้ไปทางหน้าบ้าน อ้าว แล้วแม่ไปเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะคะ จันจิราเดินมาชะโงกดูข้าวของที่แม่เตรียมไว้ทำผัดซีอิ๊ว คุณอำพันธ์จึงอธิบายว่า หนึ่งในสามหนุ่มนั่นน่ะ เขาเป็นอดีตลูกศิษย์แม่ อ้าวเหรอคะ ตั้งแต่สมัยไหนคะ มัธยมปลาย เหรอคะ งั้นแล้วเขามายุ่งอะไรกับแม่ล่ะคะ เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ มันเป็นเรื่องบังเอิญน่ะ เขามาดูบ้านหลังนั้นเมื่ออาทิตย์ก่อน แม่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เขาก็เลยมาเมียงเมียงมองมอง แล้วก็เลยต่างคนต่างจำกันได้ โอ้โห แม่ของจันนี่ความจำเป็นเลิศเลยนะคะ ลูกศิษย์ตั้งเยอะแยะ จำได้ยังไงคะ คนอื่นอาจจะจำไม่ได้ง่ายๆหรอก แต่นายดลนี่จำได้ขึ้นใจเลย คุณอำพันธ์ยิ้มเมื่อนึกถึงความหลัง เขาเป็นหนุ่มรูปหล่อเชียวละ เป็นประธานนักเรียน เป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน ที่สำคัญ เขาเป็นนักเรียนรุ่นที่จบมัธยมปลายปีพฤษภาทมิฬ เขาพาเพื่อนๆไปประท้วงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทั้งๆที่ตอนนั้นจะเปิดเทอมแล้ว เขาน่ะ ได้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วนะ เขาไม่กลัวตายไม่กลัวอะไรเลย ชุมนุมอยู่2 วัน เขาก็พาเพื่อนๆ 2-3 คนมาหาแม่ที่บ้านเก่าเรา แถวเตาปูนน่ะ แต่ละคนหิวโซมาเลย เอ้า แล้วตอนนั้นลูกจันอยู่ไหนล่ะคะ ช่วงปิดเทอม ลูกจันก็ไปอยู่บ้านคุณยายไงล่ะ อ๋อ ตอนนั้นลูกจันจะขึ้นม.4 แต่แม่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยน่ะ ก็เลยไม่ได้เล่า ไปเถอะลูก รีบไปซื้อผักคะน้ากับไข่ไก่ แม่จะได้ทำผัดซีอิ๊วให้ทานกัน แล้วแม่จะแนะนำให้รู้จักกันนะ จันจิราออกไปเปิดประตู และคว้าจักรยานขี่ออกจากบ้านไป ผ่านหน้าบ้านสามหนุ่มก็อดที่จะเหลือบแลเข้าไปในบ้านไม่ได้ ข้าวของไม่ค่อยมีอะไรมากมาย มีแต่อุปกรณ์บางอย่าง ที่หน้าตาแปลกไม่รู้ว่าพวกเขาประกอบอาชีพอะไร ระหว่างปั่นจักรยานไปตลาด ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านหล่อนนัก เธอไม่ได้คิดอะไรกับการที่แม่จะต้อนรับลูกศิษย์ เวลานี้สิ่งที่เธอคิดอยู่เต็มสมองคือ เธอจะทำอย่างไรกับการไปงานแฟนซี ซึ่งเป็นงานประจำปีของบริษัทที่จะต้องมีคู่ควง จัน ตัวเองต้องหาคู่มาด้วยให้ได้นะ ทำให้นายคมสันมันหงายเก่งไปเลย ดวงใจเพื่อนร่วมงานซึ่งสนิทสนมกับจันจิรามาตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานใหม่ๆ เมื่อหลายปีก่อน กำชับหลังจากที่ออกจากห้องประชุม ในฐานะที่หล่อนถูกเลือกเป็นตัวแทนพนักงาน ไปร่วมประชุมจัดงานประจำปีของบริษัท และเป็นงานส่งท้ายปีเก่า จันจิราไม่หนักใจ เพราะคนอย่างเธอยังพอมีเพื่อนชายหลายคน อยากขอเธอเป็นคู่ควง อยู่ที่ว่าเธอจะเลือกใคร รณชิตผู้จัดการฝ่ายของเธอที่เพิ่งสลัดรักกับคนรัก ก็มาแวะเวียนถามไทย วันงานถ้าคุณจันยังไม่มีใครให้ควงคู่มาแล้วก็ ผมยินดีนะครับ อย่างน้อยเราสองคนก็ตกที่นั่งเดียวกัน คนพ่ายรัก จันจิราไม่อยากให้ใครพูดถึงเรื่องนี้ ให้เธอรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอีก เมื่อหลายเดือนก่อน เธอก็ยังคบหากันดีๆอยู่กับคมสัน เขาเคยพยายามถามว่า จัน เมื่อไหร่ผมจะได้เข้าบ้านคุณนะ คบกันมาเป็นปีแล้วนะ ก็จะไปบ้านทำไมล่ะคะ โธ่จัน ทำเป็นไม่เข้าใจไปได้ คุณน่าจะ30แล้วนะ ฉันยังไม่พร้อมที่จะพาใครไปแนะนำกับพ่อแม่ เพราะฉันไม่รู้จะบอกท่านว่าคนที่ฉันพาไปน่ะเป็นใคร อ้าวจัน เราคบกันมาเป็นปี ไปทานข้าวด้วยกัน เดินเที่ยวด้วยกัน คนทั้งแผนกก็รู้หมด ว่าเราเป็นแฟนกัน ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะคมสัน เราแค่คบกันเป็นพิเศษกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะ ยามนั้นคมสันหน้าเจื่อนไปมาก หลังจากนั้นจันจิราสังเกตได้ ว่าเขาดูเงียบขรึมลงไปมาก ในขณะที่เธอยังคงคบหาพูดคุยกับเขาเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่ง เขาก็ถูกย้ายแผนกไปให้ดูแลงานที่ลพบุรี ก่อนไปเขาบอกเธอเพียงแค่ว่า ว่างๆขึ้นไปเที่ยวที่ลพบุรีบ้างนะ อ้าว วันหยุดคุณจะไม่กลับลงมาหรือไง ก็มา แต่ผมคงไม่กล้าไปหาคุณที่บ้านหรอกมั้ง อ้าว ก็โทรมานัดสิคะ วันหยุดเราก็เคยเดินเที่ยวด้วยกัน ดูหนังด้วยกันนี่นา คมสันไม่ได้ตอบอะไร นอกจากเคาะหลังมือเธอเบาๆแบบมีความใน ที่เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายได้ หลังจากที่เขาไม่อยู่ได้3 เดือน ก็ได้กลับมาทำงานที่กรุงเทพแต่ถูกย้ายแผนก เขามาพร้อมกับข่าวดีก๊าซสีชมพูหอมกรุ่น ร่อนไปทั่วทั้งแผนก เมื่อมาถึงโต๊ะทำงานของจันจิรา ซึ่งนั่งใจสั่นระทึกด้วยความรู้สึกโกรธ เสียหน้าเสียใจที่เขาหายไปไม่กี่เดือนก็แต่งงานเสียแล้ว เสียใจด้วยนะจันที่ผม ดีใจด้วยที่คุณพบคนที่ถูกใจ จันจิรารีบบอกก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรต่อ แต่เขาก็พูดต่ออีกจนได้ ผู้หญิงคนนั้นมีหลายอย่างยังไม่ถูกใจ เท่ากับที่ผมถูกใจคุณด้วยซ้ำไป แต่บังเอิญ น้อยอย่างที่เขามีนั้นคุณไม่มี เธอท้องแล้ว เขาพูดออกมาแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยเลย เพื่อนร่วมงานทั้งแผนกต่างอึ้ง และเห็นอกเห็นใจจันจิรา เธอเสียความรู้สึก เสียหน้าจนต้องลาพักร้อนไป 2-3 วัน ขึ้นไปหาคุณโกสุมผู้เป็นพ่อที่รับราชการอยู่เมืองเหนือ จากนั้นเธอกลับมาเริ่มต้นงานใหม่ด้วยความสดใส อาทิตย์หน้าจะมีงานเลี้ยงฉลองครบรอบปีที่10ของบริษัทแล้ว แต่เธอยังไม่ได้ทาบทามชายหนุ่มที่จะไปร่วมงานกับเธอ แท้จริงแล้วเธอไม่อยากไปงานรื่นเริงใดๆเลยด้วยซ้ำไป ซื้อของได้ตามที่ผู้เป็นแม่ต้องการแล้ว จันจิราก็คว้าจักรยานขี่มาตามทางของเธอ แต่บังเอิญรถจักรยานคันของเด็กคนหนึ่ง หลบรถมอเตอร์ไซค์ที่แล่นมาด้วยความเร็ว ตรงทางจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านเธอ จักรยานของเด็กคนนั้นเสียหลักแล่นเลยมาชนรถของจันจิรา รถของเธอล้มกระแทกเอวชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่หิ้วของเต็มสองมือ เขาเสียหลักหน้าขมำข้าวของในมือหล่นพลัวลงไปในถังขยะใบใหญ่ ซึ่งอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่เป็นถังน้ำมันตัดครึ่ง มือเขายันรั้วบ้านไว้ได้ นอกจากข้าวของหล่นลงไปในถังขยะแล้ว หน้าแข้งทั้งสองยังถูกปากถังขยะบาดเอาเป็นแผลเวอะหวะ เลือดไหลย้อยเต็มหน้าขา พอตั้งสติได้เขาหันกลับมามองเธอตาขวาง จันจิราเองก็เพิ่งลุกขึ้นได้ ส่วนเด็กชายคนนั้นคว้ารถได้ก็รีบจูงรถวิ่งหนีไปอย่างไม่เหลียวหลัง คุณขี่รถยังไง ฉันไม่ได้เป็นต้นเหตุ เด็กคนนั้นต่างหากล่ะ แค่รถเด็กชน ก็ถ้าอย่างนั้นคุณคิดว่าแค่จักรยานชนได้ไหม ไม่ได้ เพราะผมได้แผล แล้วคุณไม่คิดว่าฉันมีแผลบ้างหรือไง เธอชูฝ่ามือให้เขาดู แต่เขาก็ก้มลงหยิบถุงกับข้าวของเขาขึ้นมาจากถังขยะ แต่กับข้าวผมเสีย ไข่ผมแตกหมดทั้ง10 ฟองเลยละมั้ง ช่วยไม่ได้ ไข่ฉันก็แตกเหมือนกัน เธอชี้ให้ดูที่ตะกร้าหน้ารถของเธอ ที่ยังนอนแอ้งแม้งอยู่ แล้วเธอก็คว้ามันขึ้นมาจูงออกไป เฮ้ย นี่คุณ ชนผมแล้วไม่รับผิดชอบ จะหนีเหรอ เอ้า คุณจะเอายังไงก็ว่ามา จันจิราไม่รู้ว่าเขาอยู่ซอยไหน ทำไมต้องมาเดินอยู่ในซอยนี้ จะให้ชดใช้อะไรก็ตามมาละกัน ฉันไม่มีเงินแล้ว เธอเดินนำหน้าเขา ชายหนุ่มชูถุงผักคะน้าไข่ และเนื้อหมูกับเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาดูด้วยความเสียดาย พอเดินตามเธอมาจนถึงหน้าบ้าน ที่มีสองหนุ่มกำลังจัดบ้านกันอยู่ เขาก็หยุดมองเล็กน้อยก่อนจะเดินตามหญิงสาวไปที่บ้านของเธอ แล้วชายหนุ่มต้องชะงัก เมื่อเห็นอาจารย์อำพันธ์ของเขา ออกมายืนที่หน้าบ้าน เขารีบก้าวยาวๆตามจันจิราไปอย่างประชิดตัว อ้าวดน ตามลูกจันมาได้ยังไงน่ะ อ้าวอาจารย์ นี่คือ ใช่ ลูกจันลูกสาวของครูเองแหละ จันจิราหันกลับมาขมวดคิ้วมุ่นมองหน้าเขาด้วยความงุนงง ว่าไอ้หมอนี่เองหรือคือนายโดนที่แม่พูดถึง ว่าหล่อเหลาเหลือเกิน ก็ใช่รูปหล่อและสะดุดตาดีเมื่อตั้งใจมองเขา แต่แทนที่จันจิราจะทักทายอะไรเขาบ้าง หรือพูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เธอกลับเดินเข้าบ้านพร้อมด้วยของที่ซื้อมา คุณอำพันธ์ทำหน้างงๆ ดนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ของเขาฟังเพียงเบาๆ เพราะรู้ว่าหญิงสาวคงทั้งโกรธทั้งอาย และอาจจะหงุดหงิดที่ข้าวของเสียหาย จะว่าไปเธอไม่ผิดหรอกที่ชนเขา ถ้าเด็กคนนั้นไม่ชนเธอก่อน และถ้านักบิดตัวแสบไม่ทำให้เด็กชายคนนั้นตกใจ เขาสรุปอย่างใจกว้างว่าเธอไม่ผิด และเธอกับเขาก็ควรจะทำความรู้จักกัน ในเมื่อเขาเป็นลูกศิษย์ของแม่เธอ และต่อไปเขาก็จะมาเป็นเพื่อนบ้านเธอ อาจจะต้องพึ่งพาไหว้วานกันบ้างในโอกาสต่อไป จันจิราสำรวจข้าวของและล้างไข่ที่เหลืออยู่เพียง4 ฟอง คุณอำพันธ์ก็เอาของที่โดนซื้อเข้ามาเปิดดู ไข่ของชายหนุ่มแตกไปเพียง3 ฟอง ถังขยะนั่นรองรับไว้ได้เป็นอย่างดี ทั้งที่เขาเป็นผู้เสียหาย อ้อ จันไม่ต้องทำครัวหรอกนะ แม่ขี้เกียจทะเลาะด้วย ลูกไปทำแผลให้โดนเขาหน่อยสิ เห็นว่าปากถังขยะบ้านโน้นบาดเอา กลัวว่าจะเป็นบาดทะยัก ไม่ไปฉีดยาซะเลยล่ะ เธอทำเสียงอุบอิบ คุณอำพันธ์มองตามอย่างงงๆ ว่าจันจิราเป็นอะไรไป ทำไมต้องทำเสียงหงุดหงิดอย่างนั้น แม้จะบ่นแต่เธอก็ยอมไปเปิดตู้ยาที่อยู่ห้องใต้บันได และเดินออกไปดูแขกที่นั่งอยู่ที่ชิงช้าเล็กๆ ตรงที่ว่างที่เป็นที่ปลูกต้นไม้ ส่วนที่จอดรถนั้น วันหยุดนี้คุณโกสุมเอารถออกไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน เพราะวันสองวันข้างหน้า สองสามีภรรยาก็ต้องขึ้นไปบ้านสวนที่เมืองเหนือแล้ว ปกติคุณอำพันธ์จะลงมาอยู่กรุงเทพเดือนละ 2-3 วัน เพื่อให้จันจิราได้รู้สึกอบอุ่นใจบ้าง ว่าพ่อแม่ไม่ได้ทิ้งเธอไปไหน แม้ว่าเธอจะอายุย่างเข้า30แล้ว แต่จันจิราก็ยังติดพ่อแม่มากกว่าติดเพื่อน ปัญหานี้สองสามีภรรยาก็หนักใจ เกรงว่าเธอจะอยู่เป็นโสดไปตลอด เพราะไม่เคยเห็นเธอให้ความสำคัญกับผู้ชายคนไหนเป็นพิเศษ ทั้งๆที่จันจิราก็เป็นสาวสวยรูปลักษณ์ก็งดงาม